นายกรัฐมนตรีล่าสุดคุณไหม
ให้สัมภาษณ์
ท่านพูดถึงที่โน่นว่า ย้ำดิจิทัลวอลเล็ตจำเป็นเหตุประเทศวิกฤต ไม่คุยกฤษฎีกาก่อนหาเดี๋ยวหาว่าล็อบบี้
เนี่ยก็พูดถึงกรณีคุณศิริกัญญาเลยค่ะ
อุ้ย จริงเหรอ
เนี่ยค่ะใช่ค่ะกล่าวถึงกรณีที่คุณศิริกัญญาออกมาตอบโต้ว่าที่นายกให้เหตุผลว่าต้องกู้เงินเพื่อทำดิจิทัลวอลเล็ตเนื่องจากประเทศกำลังมีวิกฤตเนี่ย
โดยคุณเศรษฐาบอกไม่เถียงกับใคร
เออทุกคนมีความประสงค์ดีกับประเทศชาติทั้งนั้นก็อย่างที่ได้แถลงไปว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นมันเป็นเรื่องวิกฤตก็แค่นั้นแล้วประชาชนจะเป็นผู้ตัดสิน
ประชาชนจะเป็นคนตัดสิน
ค่ะ
เมื่อถามว่า
คณะกรรมการกฤษฎีกามีรายงานความเห็นมาเพิ่มเติมแล้วหรือยังเนื่องจากมีข่าวว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาเตือนเรื่องนี้เป็นพิเศษ
อืม
ท่านนายกบอกว่ายังไม่ได้คุยซึ่งเห็นว่าทางกฤษฎีกาเนี่ยจะไม่มีคำว่าอาจจะเตือนแต่จะมีแค่คำว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยท่านนายกบอกแบบนี้นะคะมันจะมีแค่คำว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไม่มีคำว่าอาจจะเตือนดังนั้นขอให้รอฟังความเห็นจากกฤษฎีกาแต่รัฐบาลยืนยันว่าเรื่องนี้จำเป็นและเร่งด่วน
ใช่ อ่าอันนี้กฤษฎีกาบอกไม่เห็นด้วยนี่จบเลยนะ
อืม
ถามต่อไปว่าปรึกษาอาจารย์วิศรุตเครืองามไหมเพราะเป็นกรรมการกฤษฎีกาล่าสุดคุณเศรษฐาบอกว่าไม่หารือ
ต้องระมัดระวังเวลาจะคุยเรื่องนี้เพราะว่าไม่อยากจะให้เป็นลักษณะของการไปล็อบบี้หรือการไปคุยล่วงหน้าและนายกได้พูดในสาธารณชนในที่สาธารณะไปแล้วก็อธิบายไปแล้วว่าจำเป็นเร่งด่วนอย่างไรแล้วก็ยกกรณี จี ดี พี ไทยนั่นแหละค่ะว่าเติบโตเท่าไหร่เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้าน
ไหนฟังดูท่านนายกเปิดหน้าคุณศิริกัญญาฟังด้วยนะ
ครับ
คุณไหมศิริกัญญาค่ะมาอีกแล้ว เขายังมองก็ยังเถียงกับท่านนายกในเรื่องของประเด็นที่ว่าเอ่อดิจิทัลวอลเล็ตวิกฤตไม่วิกฤต
ผมอย่างที่ผมบอกผมผมผมไม่ได้เถียงกับใคร ทุกคนก็มี ความประสงค์ดีกับประเทศชาติทั้งนั้นนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดวันนั้นนะว่า วิกฤตไม่วิกฤตจำเป็นไม่จำเป็นนะครับ ผมมองเห็นเป็นเรื่องจำเป็น ผมมองเห็นว่าเป็นเรื่องของวิกฤต นะครับ ก็ก็แค่นั้นเอง ก็ ประชาชนก็เป็นคนตัดสินนะครับ
มีมีการรายมีการรายงานเพิ่มเติมมาในส่วนของกฤษฎีกาไหมคะ
ยังครับไม่ได้ไม่ได้ยังยังไม่ได้คุยเลยครับ
เห็นมีข่าวออกมาว่ากฤษฎีกา จะเตือนเรื่องนี้เป็นพิเศษอะ เรื่องเกี่ยวกับการกู้
เรื่องกฤษฎีกาจะ
อาจจะไม่เห็นด้วยค่ะจากการตอบ
จะเตือนเรื่องนี้เป็นพิเศษใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้กับตอนว่าจะเตือนแล้วจะผมว่าผมว่ากฤษฎีกาไม่มีอาจจะไม่มีเตือนกฤษฎีกาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ใช่ใช่ค่ะ อืม
นะครับ อันนี้อันนี้ก็คอยนะครับก็คอยแล้วกันนะครับ แต่ทางแต่ทางรัฐบาลเองยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจำเป็นและเร่งด่วน
นั่น ก็แปลว่ารัฐบาลยืนยันว่าเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนวิกฤตคุณเข้าใจไหมวิกฤต
ไม่เข้าใจสิ่งที่ขอก็คือว่าเอาตัวเลขมาดูว่าตัวเลขไหนที่คุณบอกว่าวิกฤตรายได้ครัวเรือนรายได้เกษตรกรการจ้างงาน
อืม
จี ดี พี ว่ามา
อืม
อาจจะเป็นในอนาคตก็ได้เอาตัวเลขมาดูเอาตัวเลขมาดูเท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง ถ้ามีตัวเลขมาดูให้คุณยอมรับได้ก็โอเค
ใช่นี่ขอมาตั้งแต่ตอนหาเสียงแล้วเนี่ยตอนดีเบตกันเนี่ยก็พูดเรื่องนี้เออแต่ว่าเขาก็บอกว่าอย่าเป็นนักบัญชีใช้
อืม
indicator ไม่ได้เราต้อง
อืม
ใช้อะไรไม่รู้
อ่ารู้สึกยังไงที่ถูกสบประมาทมาตลอดคุณศิริกัญญาจากอีกฝากหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
ฟังชื่นชมก็ว่าไป
ค่ะ
อ่าก่อนจะรู้สึกไงน้องไม้จดไว้เดี๋ยวพี่ลืม
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมท่านผู้ชมว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤต ถ้าวิกฤต กดพอพัน ถ้าไม่วิกฤต กดกอไก่ ดีไหม
ย่อมาจากอะไรคะ
พักไง
เพื่อไทยกับก้าวไกล
อ๋อ
เอาอย่างนี้ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าวิกฤตถ้าเฉพาะทาง เฟซบุ๊ก มันจะมีสัญลักษณ์ได้
ค่ะ
ถ้าเห็นด้วยกับคุณเศรษฐาให้กดหัวใจ
เอา
ถ้าเห็นด้วยกับหมายศิริกัญญาให้กดไลค์
ค่ะ
เอาอย่างนั้นนะ เดี๋ยวจะขอวัดดูเบื้องต้นว่าขณะนี้วิกฤตหรือไม่วิกฤตเพราะคุณศิริกัญญาบอกแหมเป็นมาสิบปีจะบอกวิกฤตได้ยังไง ทางนั้นบอกจะตายอยู่แล้วสิบปี เคยลงไปหาชาวบ้านไหมอะไรประมาณนั้น
อ๋อแต่ว่าเนี่ยค่ะถ้าเกิดใช้ความรู้สึกเนี่ยมันก็อาจจะอาจจะรู้สึกว่ามันเออมันแย่มันซึมแต่ว่ามันซึมมาอย่างยาวนานเนาะวิกฤตคือต้องลดลงอย่างฉับพลันและกินระยะเวลาไประดับหนึ่ง
อ่า นี่ไงนักบัญชี
ไม่ใช่
มักจะมีการพูดถึงทฤษฎีอยู่นั่นแหละ
นักวิชาการมันต้องกลับมาที่ ตัวบทนิยามค่ะ
อ่ะ
ไม่งั้นก็ใช้ความรู้สึกมันก็ทุกคนมันก็รู้สึกได้เหมือนไปหาหมอฉันวิกฤตแล้วปวดท้องจำได้ไหมเออแต่ว่าหมอจะบอกว่านั่ง
อ่ะ อืม
ค่ะ
รอก่อนค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นยังยืนยันณขณะนี้ไอ้คำว่าวิกฤตคนละความหมาย
ค่ะ
แต่ถามว่าเดือดร้อนไหมเดือดร้อน
เดือดร้อนเชื่อว่าเดือดร้อนเชื่อว่าเศรษฐกิจซึมมายาวนานอย่างต่อเนื่อง
อ่าแต่วิธีการแก้ปัญหาเศรษฐกิจซึมมีวิธีอื่น
ใช่ค่ะ
ที่คุณไหมบอกนี่ถูกไหมเอาแต่ถึงแม้จะใช้วิธีนี้แต่คุณไปต่อไม่ได้เพราะมันมีเรื่องข้อกฎหมายอยู่
ถูกค่ะ
พรบวินัยการเงินการคลัง
นี่แหละ ที่เราต้องคุยก็ว่าวิกฤตไม่วิกฤตเพราะมันอยู่ในกฎหมายว่าวิกฤตเนี่ยถึงจะทำได้
อืม อืมอืมอืม
อืม
เออ
อ่ะ